สวัสดีค่ะ อยู่ที่ช่องไอ style นะคะสวัสดีครับก่อนเร็ววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาเล่นกับน้องฟุกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าน้องเขาชื่ออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาถามชื่อน้องเขาเลยนะคะ ว่าน้องเขาชื่ออะไรนะครับสวัสดีก่อนครับฟุกสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับมีแม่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 ชื่ออะไรครับ แม่ชื่อจ้าจ๋ามีพี่สาวชื่ออะไรครับ มีพี่สาวชื่อโฮ แฟนชื่ออะไรครับ แฟนชื่องาอายิ้มหล่อๆสิ เห็นฟัน หิวข้าวไหมครับ วันนี้จะกินอะไรดี เอากินผัดไทย กุ้งทอด เขาชอบ เขาชอบกินผัดไทยกุ้งทอดนะคะ นี่รสของเขานะคะ ยางแบนนะคะ ดูดูเขาหล่อมากเลยนะคะ ยิ้มหวานๆหน่อยจ้าอ่ะทำท่าสงสารคุณยายหน่อยค่ะ ถ้าสงสารคุณยายทำไงนะอ่ะทำท่าสงสารคุณยายอ่ะถ้าลิงล่ะ ลิงเจ๊กเจ๊กทำไงจ๊ะ ลิงเจ๊กเจ๊กทำไงโอ้ยแล้วมีพ่อไหมคะ พ่อไม่มี เขามีพ่ออยู่นะคะ แต่ว่าพ่อไม่ได้อยู่กับเขานะคะ พ่อชื่ออะไรนะคะ พ่อชื่อตุ้ยอยู่กับอยู่อยู่กับใคร ฟุกอยู่กับใคร อยู่กับแม่สองคน โอเคไหนดูดูรูปซิรูปโรงเรียนน่ะพี่นุชดูหน่อยดิ เอาขึ้นมาให้พี่นุชดูหน่อย หล่อมากเลย bye bye กล้อง bye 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 จ้า อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องไอ style ของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับด้วยจ้า